ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง PA-PLEUM ครับ วันนี้เราจะมา สุ่มทางกันนะครับ ด้วยมอไซค์ครับมอไซค์ คันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวสุ่มทางเดี๋ยวไปสุ่มทางกันข้างหน้านะครับ นี่ ครับ เอาลูกหนังสติ๊กมาครับพอดี ลูกปิงปองไม่มีครับที่บ้านไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเราก็ไปกันเลย เมื่อกี้มาแวะรับตากล้อง รถไม่ไปเลยวะ เออไป เดี๋ยวตากล้องมีไวไฟครับเอาผมเปิดหน้าไปครับ ไอเวเลยลืมเปิดวาล์วน้ำมัน รถ
แล้วก็ลืม
ตายไปเลยไอเวเลย
คันนี้สตาร์ทง่าย
ไป ไปไปไป มาแรงเข้าตาเลย อันนี้ออโต้ไพลอตครับ ยิงได้ เนี่ยครับออโต้ไพลอต ใส่แว่นกัน ใส่แว่นไม่ได้เอ้ยตากล้องดึงหลังให้หน่อย <laughs> ข้างหลังลงไม่ได้เดี๋ยวเชือก ไป แล้วก็เลยกันมาแรงไป อันนี้ออโต้ไพลอตนะครับ ไม่มีอะไรวะตรงเนี้ยที่มันเรียกอะไรนะตรงเนี้ย เรียกคาร์ดมั้งเนาะ ไม่มีคาร์ด
เกียร์
เอ้ยมันไม่ได้เรียกว่าคาร์ดมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ ตอนเงี้ยตอน รถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ นะเดี๋ยวเราจะมาจับข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรามา จับเดี๋ยวเราใช้อีกกล้องนึงนะครับ ไปเดี๋ยวปิดกล้องนี้กัน เราจะไปทางไหนกันนะครับเนี่ย ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราใช้กล้องใหญ่กันด้วย รถมาพอดีเลย นี่ครับนี่ ผมไปทำมา เดี๋ยวเราจะมาจับกันเลย ให้ตากล้องจับก็มาตากล้องจับเลย มันจะได้เลย ถ้าตรงไว้ก็นี่อันนี้เลี้ยวขวาได้อย่างเดียวครับ อะไร
นะครับ ตรงไปครับ
เอ้ยตรงไปอ่ะเก็บเลยตรงไปตรงไป
ตรงไปครับ
ตรงไป ไป
ไปเลยครับ
บ๊ายบาย
เป็นตากล้องก็ลำบาก
แรงออก เราไป เราไปกันเลย เราจะได้ไปทางไหนกันเนี่ย เราไปจับขนาดนี้ เอารถไม่ รถไม่ไป ไฟเกียร์ไม่เข้า คันนี้ยกล้อได้นะครับยกล้ออย่างง่ายเลย นี่ครับทางข้างในอีกนะครับทุกคนเราต้องตัดเป็นกล้องใหญ่อีกแล้ว เนี่ยทางข้างในอีกแล้ว เดี๋ยวให้ตากล้องจับเลย มาเดี๋ยว กล้องบนรถเลย เดี๋ยวผมถ่ายเลยให้จีวายฟาร์มจับเลย
ครับ
จับเลยจับเลย
ไอ้เหี้ยรถพุ่งครับ
จับเลยไม่เป็นไร
เอาไหนดีครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวน้ำมันหมด
ขวาครับเลี้ยวขวาครับ
ไม่มีครับจับใหม่จับใหม่
นี่ครับ ไปเลยครับ
จับใหม่แล้วขวาก็ไปทางเนี้ยเนี่ยอันนี้ซ้ายอันนี้
เลี้ยวซ้ายครับ
โอเค
เหี้ย
แยกกับกล้อง ไป
เฮ้ย
มืดนะครับอ่ะ <laughs> แต่ก็มีไฟแฟลชผมแบบ ไม่ได้ลง story เลย YouTube อ่ะวันนี้มาออกมาถ่ายคลิปยามเย็นนะครับ วันศุกร์พอดี เฮ้ยตัวเงินตัวทองกิน เฮ้ยตัวเจอตัวเงินตัวทองวันนี้เราจะฆ่าชน
เฮ้ยแบบได้
ตัดดิมึงมาดิมึงมา
เฮ้ ย
เรามาเล่นอะไรกันวะเนี่ยเอ้ยยังหนาวเลย
อากาศ
อากาศเย็นครับยามเย็นที่นานะครับ เดี๋ยวข้างในมีอีกนะครับทางนี้ไปไม่ได้ครับตัน ผมทางแค่
ถ้าจะไปก็ลงขวาครับ
แมลงเต็มเลยครับที่ผมเอาแว่นมาเนี่ย โอ้ เดี๋ยวต้องซื้อที่ติดมือเรา ยับเลย ทางน้ำ เราจะได้ไปทางไหนครับอันนี้มันเป็นทางตัดสินแล้วนะครับนี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายกลับบ้าน ถ้าเลี้ยวขวาไปต่อ เย็ดที่
เลี้ยวซ้ายไม่อยากเลี้ยวขวา
<laughs> ตากล้องจำจับเลยครับ เปิดฝาเลยครับ
เดี๋ยว
แล้วก็จะว่างอ่ะ ถ้าวิวเยอะผมอาจจะมาทำ EP 2อีกก็ได้ครับ
แบบ
เฮ้ยรถคันเร่งมานะมาเลย จับรถดีกว่า อ่ะตากล้องเลย
ไปแล้วอ่ะ
กลับบ้านโอ้กลับบ้าน กลับบ้านครับทางนี้กลับบ้าน
แล้ว
กลับบ้าน
ไปไหน
ก็ นี่กลับบ้านแล้วครับ ถ้าไปนู่นมันยังมีทาง แบบเลี้ยวไปทางงูนอีกนะไปแถบนู้นอ่ะ ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวผมขอจอดถ่ายวิวที่นี่ก่อน เอาเดี๋ยวผมขอถ่ายวิวก่อนนะครับเดี๋ยว โอ้มาถ่ายวิวก่อนเดี๋ยวใช้โทรศัพท์ถ่ายครับไม่ใช้กล้อง เอาเอง เฮ้ย ก่อนมัน เพลงไอ้ลงดาวเร็วเอาเว้ยผมจะตกไปเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาเชือกมามัดนี่แล้ว ตกนาจนได้โอ้ยมดดำ ว่าเดี๋ยวผมขอถ่ายปิดกล้องนี้ก่อน มากันต่อเลย กลับบ้านนะครับ ถ้าอยากให้มี EP 2อีกก็ คอมเมนต์ไว้นะครับอยากให้ เอารถอะไรอีแท็กก็ได้นะครับอีแท็กก็ได้ จักรยานก็มีเอ้ยลืมวันนี้ขาตั้งพี่วายไป เอายางวงขึ้นดิ เนี่ย เอาขึ้นตรงนี้ เอาขึ้นนี้ เนี่ย เอาขึ้นไป
แล้ว
กลับบ้านแล้วครับพี่วายให้กลับบ้าน มันมืดแล้ว มันมืดแล้วครับ อาจจะมี EP เดินนะครับ ถ้าเดินก็เดินอยู่แถวบ้าน ไปเลยเต็มเลย เจอฝูงหมาไฮน่าหมานา มันจะคาบเราไว้เราจะลอง มันไม่ขับอ่ะ
โอ้ เรียนเสร็จแล้วแหกโค้งเลยครับ
มันมืดแล้วอ่ะถ้าแบบไม่มืดเดี๋ยวเราจะไปต่ออีก ไปไม่ได้แต่เขาจะปิดประตู นะครับทางนี้ไปไม่ได้ทางตัน
นะครับไปนะครับ ไปลง
ไปเราก็จะไปถนนใหญ่แล้ว
นี่ครับ
ถ้าเราเดี๋ยวเราไปเที่ยวจบที่บ้านด้วย เดี๋ยวเราถ่ายไว้แหละ เราก็พูดได้เลย โอ้แมลงเต็มเลย ทั้งขา ไปคนเดียว ไปรอยรถเกตเขามาเกตทางให้นะครับ อบตครับอบต เขามาลงทุนให้ ทางโค้ง ไม่มีทาง
ไม่มีใครบอก
แม่แขนเลย ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะเดี๋ยวต้องการสั่น ยามเย็นครับยามเย็นที่ทุ่งนา ตอบรวม
เฮ้ย
เฮ้ยลูกเต๋โอ้ยล้วนนอนตายมาเลยอย่างน่ารักอ่ะ เอาไปดิพวกแมลงเต็มเลย ต้องใส่แมสอ่ะ จังหวะ แล้วผมมีกล้อง เอ้ยเจ้าผมมี นั่น โอ้โหแมลง
ไม่รู้
เต็มเลยเลยนะ มาข้างหน้าถนนใหญ่ละ ถ้าลงไป ไลค์คลิปนี้เยอะเราอาจจะทำดีเดินต่อก็ได้ อีพี เดินก่อนไอ้จักรยานก่อนแล้วค่อยไปเดิน ถ้าเดินเริ่มจากบ้าน จักรยานอีพีสุดท้ายแหละจะได้ ปั่นต่อจากเดินเลยเดินตรงไหนก็ปั่นต่อตรงนั้นเลย นะครับถนนใหญ่ เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายด้วย ถ่าย
ครับ
เดี๋ยว
นะครับปิดรถเลยครับ
ผมไม่จับล็อกถนนใหญ่อะ มันมืดหรอก
ใช่ครับรถเราก็ไม่มีไฟเลยครับ
เราจะลองมาดูครับรถจะยกล้อรั่วอะไรกันไหมมาดูนะดูนะ ดูนะ
ครับ
รถไม่มีแรงเลย
เออรถไม่ยกล้อครับ
รถหลังรถหลัง เฮ้ยรถ อารมณ์ผ่านครับผม
อันนี้ซอย18ครับ
มาตามผมถ่ายครับเดี๋ยวผมถ่ายเลยเดี๋ยวผมถ่ายเหลือ ไม่มีแมลงอ่ะ ไปผมกลับบ้านกันแล้ว เราไปจบคลิปที่บ้านกล้องใหญ่ด้วยกล้องนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงกล้องเนี้ยกล้องโอโป แล้วลืมข้างเลย ถ้าคลิปนี้ยอดวิวไม่สูงเราอาจจะแบบ คลิปแต่งรถคันนี้ก่อนนะแบบ ทำที่ใส่ของอ่ะ ข้างหลังมันมีอยู่ ที่ใส่ของอ่ะ
ใช่ครับ
ไปทำมาพ่วงข้าง รถก็ไม่มีแรงที่เราเอาพ่วงข้างไว้อีก รถมา เอาเรื่องนี้ที่บ้าน ถ่ายให้ดูครับ เฮ้ยเดี๋ยวจบที่บ้านช่างแจ๊บบ้านพี่แจ๊บด้วย ไม่อยากกลับบ้านแล้ว ไม่อยากจบคลิปที่บ้าน ไม่รู้คลิปยาวอ่ะ มาเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องอ่ะ เฮ้ย กล้องนี่ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย